ต่อเข้าสวนเราได้นะครับผมในพื้นที่ประมาณนี้เราก็สามารถจะต่อท่อเข้าไปวางตามระบบของเราที่เราจะเอาไปนะครับผมหมายถึงว่าเราต้องต่อสปริงเกอร์ไปแล้วก็เอามาจ้ำเข้าเครื่องตัวนี้ ได้เลยนะครับผม สวยมากนะครับผม เห็นไหมครับ สวัสดีครับผม พบกับช่องบ้านสวนเฟรชชี่ ครับผม ก็สำหรับวันนี้ผมก็จะมา ต่อ ปั๊มน้ำนะครับผมที่อยู่สวนตรงนี้นะครับผม เมื่อ2-3 วันก่อนผมก็ได้เอาปลาขึ้นมานะแล้วก็ทีนี้ว่าน้ำเขาก็อาจจะขุ่นๆบ้างอะไรเงี้ย ผมก็จะมาเพิ่มออกซิเจน ในน้ำให้กับเขานะครับผมโดยใช้ ปั๊มน้ำนะครับผมเป็นตัวเพิ่มออกซิเจนให้เขานะครับผม ก็ ที่สวนผมตรงนี้ก็ ยังไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับผม ก็ เลยต้องใช้ปั๊มน้ำร่วมกับเครื่องอินเวอร์เตอร์ ก็มารับชมกันได้เลยครับผม เครื่องอินเวอร์เตอร์ที่ผมใช้นะครับผมจะเป็นรุ่นนี้นะครับ นี่ครับผมของ Power Inverter นี่นะครับผม 4,000 วัตต์นะครับผม รุ่นนี้นะครับ ก็ใช้ร่วมกับ เครื่องยนต์ของเรานะครับผม ก็คือว่าเครื่องนี้ เราสามารถใช้เครื่องอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ร่วมกับปั๊มน้ำของเราในสวนได้นะครับผมในกรณีที่ว่า ในสวนเรายังไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับผมเราสามารถที่จะ ใช้มอเตอร์ต่อร่วมกับแบตเตอรี่รถยนต์ของเรา แล้วก็สตาร์ท เครื่องไว้นะครับผม เดี๋ยวก็ มาดูกันเลยดีกว่านะครับผมว่าวิธีการต่อแบบไหนนะครับผม ก็เริ่มกันเลยครับอันดับแรกก็ต่ออย่างนี้นะครับ แล้วก็อย่าเพิ่งเปิดนะครับ power ตรงนี้นะครับ อย่าเพิ่งไปเปิด on อย่างนี้นะครับให้ off ไปก่อนนะครับเพราะป้องกันไฟกระชากนะครับตรงนี้ ให้ปิดไปก่อนนะครับผม แล้วก็เปิดขั้วออกใช่ไหมแล้วเราก็เกี่ยวเลยครับ เนี่ย คีบอย่างนี้ไปเลยนะครับผมก่อนคีบก็เช็คดูก่อนนะครับว่าเขาแน่นไหมนะครับ เพื่อป้องกันไฟ arc ไฟ spark อะไรอย่างนี้นะครับผม อีกขั้วหนึ่งเราก็เอามา ต่อกับขั้วลบอย่างนี้นะครับผมต่อให้ถูกนะครับผม ต่อให้ถูกขั้วนะครับท่านผู้ชม แล้วก็เช็คดูนะครับผมหลังจากนั้นปุ๊บ เราก็อย่าเพิ่งไปเสียบตัวนี้นะครับผม ก่อนนะครับเพราะว่าอาจจะมีอะไรมา ติด เครื่องยนต์เราได้นะเวลาเราสตาร์ทเครื่องอะ แล้วก็ มาสตาร์ทเครื่องยนต์ก่อนนะครับ คือทางที่ดีแล้วก็ควรที่จะ สตาร์ทเครื่องยนต์ไว้ก่อนนะครับผม เป็นการสตาร์ทเครื่องยนต์ไว้ก่อน ให้เขา ชาร์จ ไฟเข้าแบตตรงนี้ให้เต็มก่อนนะครับผม เพราะว่าบางทีรถเราจอดนิ่งไว้นานเนี่ย โอกาสที่ไฟในแบตเตอรี่เนี่ยอาจจะมา ไม่เพียงพอนะครับผม ก็คือว่าเครื่องนี้มันจะใช้อยู่ประมาณ 12 ถึง 13.7 อะไรนี้นะครับผม เราก็สตาร์ทเครื่องไว้สักแป๊บหนึ่งก่อนแล้วเราก็ เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็มาเปิดดูตรงนี้นะครับผมเปิด on ตรงนี้ปุ๊บ สังเกตเห็นไหมฮะ มันจะมีโวลต์ขึ้นมาอย่างนี้นะครับผมอยู่ที่ 13.4 อย่างนี้ครับผม อันอย่างนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับอยู่ในหลักเกณฑ์ที่ว่าโอเคละไฟใช้ได้ละไฟแบตเตอรี่ในรถยนต์เราใช้ได้ละ พร้อมที่จะเสียบมอเตอร์ใช้งานได้แล้วนะครับผม เราควรที่จะทำอย่างนี้แล้วเช็คอย่างนี้ทุกครั้งนะครับผมเพราะว่าเนื่องจากว่าถ้าเกิด ไฟในแบตเตอรี่เราเนี่ยไม่เพียงพอปุ๊บเนี่ยเวลาเราเอาอินเวอร์เตอร์ของเราไปพ่วงเสร็จปุ๊บเนี่ยจะทำให้ตัวฮีตเตอร์ตรงนี้เขาตัดนะครับเนื่องจากว่ากระแสเนี่ยหรือโวลต์เนี่ย ไม่เพียงพอนะครับผมก็คือไฟไม่พอนั่นเองแหละพูดง่ายตามภาษาบ้านๆนะก็คือไฟไม่พอก็จะทำให้เครื่องอินเวอร์เตอร์นี่เขามีการ heat load heat load หมายความว่ามัน มีความร้อนสูงแล้วก็เขาก็จะตัดทันทีเลย พอเขาตัดปุ๊บนี่ก็งานก็จะเข้าแล้วครับเพราะว่ามันต้องใช้เวลา ในต้องปล่อยให้เขาไม่ได้พังนะครับแต่เขาตัดการทำงานเฉยๆเราต้องปล่อยให้เครื่องเขาเย็นก่อนแล้วถึงจะเอามาต่อใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับผม ก็วิธีทำก็คือว่าข้อสำคัญก็คือว่าต้องเช็คตรงนี้ตลอดว่าไฟในแบตเตอรี่เนี่ยมีไหม ถ้าไฟแบตเตอรี่โชว์อย่างนี้ ขึ้นอย่างนี้ นี่แสดงว่าเครื่องของอินเวอร์เตอร์ของเราเนี่ยมันพร้อมใช้งานละ ทีนี้เราก็มาเสียบได้เลยครับผม เสียบปลั๊กครับผม เสียบปลั๊กเหมือนเราใช้ทั่วไปนะครับผมเครื่องอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ก็สามารถที่จะ เอามาต่อกับพัดลมของเราก็ได้นะครับผมหรือว่าแม้กระทั่งว่า หลอดไฟที่ใช้ร่วมกับอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับผม เราหม้อหุงข้าวอะไรก็ได้หมดนะครับผมสามารถที่จะหุงข้าวอะไรได้หมด ใน
ตั้งแคมปิ้ง
ตั้งแคมปิ้งอะไรออกนอกสถานที่ได้สบายนะครับผมเราจะไปพักอยู่บนภูเขาหรือ ท้องนาอะไรก็ตามสะดวกเลยนะครับผมเครื่องตัวนี้ ผมใช้งานได้จริงนะครับผมเครื่องตัวนี้ ก็มาดูกันเลยครับผม ก็เสียบเข้าไปนะครับเหมือนเราเสียบปลั๊กปกตินี่นะครับ เสียบปุ๊บ ก็เสียบ เสียบใช้งานนะครับผมเห็นไหมครับ มอเตอร์ก็จะทำงานเป็นแบบนี้นะครับผม ควรที่จะให้ออกซิเจนเขา ตามสะดวกเลยนะครับผมก็คือว่า เอาสัก ส่วนใหญ่ผมจะใช้เวลาประมาณสัก30นาทีครึ่งชั่วโมงนะหรือ45ก็ได้ครับหรือว่า จะชั่วโมงนึงก็ได้2ชั่วโมงก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยครับผมแล้วแต่ความสะดวกเลยตรงนี้นะ แล้วก็ <coughs> นอกจากที่เราใช้ปั๊มตรงนี้ปุ๊บเราก็สามารถที่จะ หาท่อมาต่อเข้าสวนเราได้นะครับผมในพื้นที่ประมาณนี้เราก็สามารถจะต่อท่อเข้าไปวางตามระบบของเราที่เราจะเอาไปนะครับผมหมายถึงว่าเราต้องต่อสปริงเกอร์ไปแล้วก็เอามาจ้ำเข้าเครื่องตัวนี้ ได้เลยนะครับผม <coughs> ก็คือสามารถที่จะต่อ เป็น2ทาง3ทางแล้วแต่สะดวกเลยท่านผู้ชม ก็สวนของเฟชชี่ตัวนี้ก็มีโครงการอยู่แล้วครับผมที่ผมจะทำระบบนี้นะเนื่องจากว่าสะดวก อย่าง บางวันนะครับผมท่านผู้ชมถ้าผมไม่มีเวลาเนี่ย ผมก็จะใช้ แบบนี้นะครับผมในการทำงานของผมเพื่อเป็นการทุ่นเวลาของผมนะครับผมเพราะตรงนี้ก็จะเสร็จไวด้วย ก็ เรามาปุ๊บเราก็มาจ้ำไฟเข้าตรงนี้แล้วก็เสียบปลั๊กได้เลยแล้วน้ำก็จะวิ่งเข้าไปลดน้ำ ในสวนของเราทั้งหมดนะครับผมเราจะต่อสปริงเกอร์ไว้ทุกจุดที่เราต้องการจะเอาไปนะครับผม
เดี๋ยวถ้าต่อแล้วจะมา
เดี๋ยว
ถ่าย
คลิปหน้า ถ้าต่อเสร็จเรียบร้อยยังไงถ้ามีเวลาเดี๋ยวผมจะมาถ่าย คลิปต่อไปให้ท่านผู้ชมนะครับผมสำหรับ วันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามในช่องบ้านสวนเฟชชี่ด้วยนะครับผมขอขอบคุณท่านผู้ชมมากนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ